สวัสดีครับ พบกันที่ Ksspeed นะครับ วันนี้เฮียมีรถราคาพิเศษนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มาเทียบกันระหว่าง เจ็ด ที่นั่ง Honda กับ Suzuki นะครับ จะมีอะไรเด่นอะไรด้อยวันนี้เรามาดูกันแล้ว ใครอยากได้ สอง คันนี้ทักมาเลยนะฮะ ที่ ไลน์ แอด แอท KSSpeed นะครับ เดี๋ยวเฮียพาไปดูรายละเอียดด้วยกัน มา เรามาเริ่มกันก่อนเลยนะฮะ อันนี้เจ้าตลาดเลย Honda คันนี้เป็น Honda BR-V นะครับ เป็นรุ่น SV นะลูกค้าตัวท็อปสุดแล้ว คันนี้มีอะไรกระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกให้กระจังหน้านี่มาแบบโครเมียมเต็มๆอย่างนี้เลย คันนี้เนี่ยปกตินะเฮียตั้งราคาอยู่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัด battle กัน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะลูกค้ารายได้ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม ซื้อได้เลย คันนี้เป็น เจ็ด ที่นั่งด้วยนะ แอร์บน สอง ตอนนั่งสบายนะครับ มาดูออปชั่นภายในกันก่อน คันนี้เนี่ย BR-V นะ ราคาป้ายแดงเนี่ย แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้เฮียขายแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไป สี่แสนกว่าบาทเราได้อะไร คันนี้เป็นรุ่น SV ภายในเป็นเบาะหนังเนาะ มีตะเข็บแดงอย่างนี้นะครับ เบาะหนังทั้ง เจ็ด ตัวเลยนะ ปุ่มสตาร์ท พวงมาลัยมี multifunction นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะ หัวเกียร์หุ้มหนัง แล้วหน้าจอก็เป็น touch screen นะครับ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอล นี่เราไปดูกันนะครับ แอร์แบ็ก แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะ ห้องโดยสารกว้างนะครับ แล้วก็สามารถปรับขึ้นนั่งหลังได้เลยนะครับ เป็น เจ็ด ที่นั่ง และแอร์ก็เป็นแอร์ ด้านหลังคาแล้วนะครับ นี่ดูสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยอะรถเหมือนใหม่มาก ใหม่มากๆ คันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า นะลูกค้า ปี สองพันสิบเก้า ด้วยสีดำแบบนี้ชุดแต่งรอบคันอย่างนี้ มี rack หลังคา นี่ rack หลังคาติดจากโรงงาน เห็นไหมครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับ แล้วก็เป็นรถครอบครัวที่สามารถใช้ได้คล่องตัวทุกวันนะครับ ด้านหลังฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายมีโครเมียมอย่างนี้แต่งมาให้นะครับ นี่เปิดฝาท้ายกว้างๆอย่างนี้เลย แล้วก็ด้านหลังนะฮะ มีช่องวางแก้ว เบาะก็ปรับพับแยกซ้ายขวาหรือถ้าลูกค้าคนไหนนะฮะ มีสัมภาระนี่อยาก ใส่ของเยอะๆกระเป๋าเดินทางนี่วางได้เต็มเลยนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ปิดได้เลย อ่ะ นี่เรามาดูล้อล้อแม็กจากโรงงานนะ อันเนี้ยขอบเป็นขอบ สิบหก นะครับ เป็นสี two-tone แล้ว แล้วก็มีตัดโครเมียมด้านข้าง มือเปิดเป็นโครเมียมแล้ว คันนี้เฮียเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ตรวจกู inspection รับประกันโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนี่เราดูรอบคันมาแล้ว ภายในมาแล้วมาดูห้องเครื่องกัน นะ ห้องเครื่องนะครับกับเครื่องยนต์เนี่ยเราให้ความสำคัญกับรถทุกคันนะที่เราที่เรามาขาย นะครับ เบื้องต้นเนี่ยทางร้านจะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวเนาะดูแลพวกเครื่องเกียร์ช่วงล่างให้ระบบแอร์ระบบความเย็นเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเรียกว่ามาซื้อสดกำเงินมาขับออกได้เลย คันนี้เนี่ยโครงสร้างเดิมเห็นไหมฮะมีสติกเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนเดิมมี คิว อาร์ code นะครับนี่ข้อสังเกตนะฮะนี่เฮียบอกเลยเมื่อวานขายลูกค้าคนนึงบอกหนูดูไม่เป็นนี่นะฮะน็อตไม่มีการแกะไม่มีการไขนะครับเครื่องยนต์เดิมนะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี วีเทค ให้อัตราการตอบสนองที่ดีนะครับแล้วก็ฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิมนะครับแล้วก็คันหน้าเดิมเห็นไหมฮะหม้อน้ำก็เดิมหมดหมดทุกอย่างอันนี้เรารับประกันลงสัญญาให้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ใครสนใจนะครับ บี อาร์ วี คันนี้ราคาพิเศษเฉพาะคลิปนี้นะวันนี้มา battle ให้ดูกันว่าใครมีงบ สามแสน กลางๆอยากได้เจ็ดที่นั่งราคาเบาๆปีใหม่ๆเข้ามาหาเฮียเลยนะครับคันนี้เป็น บี อาร์ วี โฉม เอส วี แล้วตัวท็อปสุดนะครับอยากได้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอด แอด Ksspeed นะครับอีกคันหนึ่งนี่คันนี้เลยเรียกว่าม้ามืดมาแรงเป็นรถที่น่าสนใจมาก SUZUKI ERTIGA นะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ของเขาเนี่ยมาแบบคุ้มค่าราคาป้ายแดงเนี่ยตอนนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ตอนนี้เฮียขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันประหยัดเป็นที่ สี่แสน บาทนะครับนี่เรามาดูกันว่า Suzuki คันนี้มีออปชั่นอะไรมาให้บ้างด้านหน้านะคันนี้เป็นตัว จี เอ็กซ์ นะลูกค้าไม่ให้ตัวโลนะกระจังหน้าเป็นโครเมียมมาแล้วคันนี้มีชุดแต่งให้ด้วย เห็นไหมครับมีชุดแต่งรอบคันนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกให้นะครับคันนี้เนี่ยมาด้วยสีดำดำนี่เดิมเรียกว่าสวยมากอ่ะกุญแจก็เป็นกุญแจ keyless เห็นไหมฮะมือเปิดก็เป็น keyless เป็นโครเมียมนะครับภายในเนี่ยคันนี้เขาจะให้ความรู้สึกต่างกับ บี อาร์ วี นิดนึงคือให้ความหรูหราคันนี้จะมีลายไม้พวงมาลัยลายไม้หุ้มหนังลายไม้แผงก็เป็นลายไม้หมดแล้วก็เบาะหนังเนี่ยเจ็ดที่นั่งเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับหุ้มมาให้หัวเกียร์ก็เป็นสีโครเมียมนะครับปุ่มสตาร์ทเนาะเลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นลูกค้ามีกระจกไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กคู่อย่างที่บอกสองคู่นี้ผมจัดมาให้เลยเรียกว่ามีแอร์บนให้นะครับแล้วก็การขึ้นลงผมจะบอกเลยว่าสิ่งที่ Ertiga ได้ผมว่านั่งก็คือนั่งสบายเบาะเขาตัวใหญ่อันนี้ถ้าเทียบกันแล้วนะครับถ้าลูกค้าไม่ได้ติดเรื่องเรื่องพื้นฐานอันนี้ก็คือสามารถก้าวขึ้นไปนั่งได้สบายๆเลยนะครับเดินทางได้เจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะครับสามารถโยกได้อ่ะเรามาดูด้านหลังคันนี้อย่างที่บอกมีชุดแต่งรอบคันปึ้งมีสเกิร์ตมีสปอยเลอร์ให้ โครเมียมนี่เรียกว่าเต็มคันแบตเป็น G จี เอ็กซ์ แล้วนะครับตัวท็อปของเขา อันนี้เนี่ย ข้อดีของของ Suzuki นะครับจะบอกเลยว่าด้านหลังของเขาจะพับเรียบให้ พับเรียบได้เรียกว่าวางของเนี่ยวางได้แบบว่าไม่ต้องมีรอยขยักไม่ต้องมีรอยเขย่งสามารถพับแล้วเบาะกลางก็ลาบลงไปได้อีกนะครับเรียกว่าดีกันคนละแบบนะครับแล้วแต่ชอบ มาด้วยงบประมาณใกล้เคียงกันผ่อน เจ็ดพัน เท่านั้นนะครับนี่ด้านข้างเส้นสายตรงเป๊ะรถที่ร้านรับประกันทั้งคู่นะฮะตรวจกู inspection ให้นะครับเป็นบริษัทกลางรับประกันลงสัญญาให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเนาะดูรอบคันไปแล้วดูภายในไปแล้วมาดูห้องเครื่องกันรถที่ร้านนะเรามีการปรับสภาพนะครับเรียกว่าดูแลกันให้ทั้งโครงสร้างตัวถังแล้วก็เครื่องยนต์นะครับเรียกว่ามาซื้อสบายใจได้นี่คันนี้เหมือนกันนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับแล้วก็น็อตเดิมนะครับไม่มีแกะไม่มีไขเห็นไหมฮะเครื่องเครื่องยนต์เป็นเครื่องพันห้าเหมือนกันนะครับแต่ต่างกันเทคโนโลยีนิดหน่อยอันนู้นเป็น วี เทค อันนี้ยังเป็น วี วี ที ไอ บ้านเดิมของเขาคือพี่น้องกับโตโยต้านะครับอันนี้ถ้าลูกค้าบางคนทำการบ้านมานะครับเรียกว่านี่สติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะครับเลขตัวถังเลขเครื่องเรามีการตรวจสอบให้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องกรรมสิทธิ์เรื่องเล่มทะเบียนมีครบให้หมดทุกอย่างนะครับก็ฝากเอาไว้สำหรับสองคันนี้ลูกค้าที่กำลังมองหางบประมาณ สามแสน กลางๆรถเจ็ดที่นั่งปีใหม่ๆ Ertiga คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะลูกค้าเทียบกันได้เลย บี อาร์ วี ปี สิบเก้า Ertiga ปี ยี่สิบ นะครับเลขไมล์คันนี้ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลคันนี้ เก้าหมื่น กว่ากิโลใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับใน ไลน์ แอด แอท Ksspeed นะครับหรือช่องทาง YouTube นะครับที่กำลังดูอยู่นี้หรือว่าร้านเราอยู่ติดถนนนะปะปักหมุดได้ใน Google Map นะครับอยู่ติดถนนอ่อนนุชระหว่างอ่อนนุช หกสิบเจ็ดทับหนึ่งทับสอง นะครับใครมาไม่ถูกโทรหาเฮียเลย ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า แปด สอง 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 นะครับร้านเปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นหรือถ้าสนใจรายละเอียดก็มีทีมงานน้องๆแอดมินนะครับสามารถให้รายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้เฮียฝากสำหรับสองคันนี้นะครับใกล้หน้าเทศกาลแล้วหารถเที่ยวกันปีใหม่นะครับขอให้มีความสุขกับการเดินทางแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ